กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่ในเกม Overland นะครับมาน่าจะ part ที่ 9 แล้วนะครับนะ ก็ เราเพิ่งจะผ่าน ด่าน หญ้ามาใช่ไหมตอนนี้เข้าภูเขาแล้วนะครับ ขึ้นภูเขาแล้ว ก็เรามาด้วยความเพียบพร้อมนะครับถึงแม้จะทรหดกันน่าดูนะครับจาก part ที่แล้วอาวุธไม่มี <laughs> มีแต่โล่นะครับนะมีแต่โล่นายช่างก็คงยังเป็นนายช่างเหมือนเดิมนะครับขนแต่อุปกรณ์ซ่อมมีกล่องพยาบาลฉุกเฉินไว้อย่างละ2อันนะ โอเค รถเราก็เรียกว่าน้ำมันเต็มนะครับมีการชนหน้านะครับเรียกว่า บล็อกการโจมตีไม่ใช่ชนได้ครั้งหนึ่งนะครับนะ แต่ก็ เอาไว้เขาเรียกฉุกเฉินแล้วกันนะเรียกว่าฉุกเฉินแล้วกันค่อยว่ากัน จริงๆมันชนแล้วก็ไอ้นี่ได้นะแล้วก็เก็บมาซ่อมใหม่นะครับใส่เข้าไปใหม่ได้ มันดีก็ตรงที่ว่าคือมันชนแล้วหลุดเราก็ให้คนเราเก็บซ่อมนะครับเว้นแต่มันสถานการณ์ที่ต้องหนีออกนะ โอเคตอนนี้เราไม่ห่วงเรื่องน้ำมันครับเราไปเอาอุปกรณ์ดีไหม อันนี้ supply นะครับจุด supply อันนี้ จุด trade out นะครับนะ อันนี้แคมป์นะครับเรียกว่าจุดพักผ่อนนะครับ reset นะครับนะ ถ้าผมไปนี่มันจะ6ใช่ไหม1 2 3อันนี้มันลึก นะครับ ไปก็เปลืองน้ำมันน่าดูเลยแต่น่าจะได้แผนที่ได้ข้อมูลอะไรสักอย่าง หรือลุยบอสเลยนะครับเร็วไป <laughs> เกินไป ผมเช็คที่นี่ก่อนนะครับไป ขอหา supply ก่อน โอ้โห supply ทั้งนั้นเลย ชิบหายแล้ว supply แน่นมาก คือเข้าไปอยู่ตรงดงเลยอ่ะอันเนี้ย ตรงนั้นก็เปิดไม่ได้อย่างน้อยๆต้องมีหินหรืออะไรสักอย่างนี่ด้านล่างมี ผมให้นายช่างผมสตาร์ทรถก่อน เรียกว่าขยับมาตรงนี้ก่อนเลย นะครับนะ นายช่างจบเธอ พี่แว่น อย่างแรกพี่ขวดก่อนเลย นี่ มีขวดแล้ว คนที่สองคนไหนมันค้นของเก่งๆวะ ไป search หน่อย search engine ว้าว อีเซตตะแกรง แย่ละ รูฟนะครับนะ ก็ไม่ได้ดีนะครับนะ เท่าไหร่นักเลย เพราะว่า เอามาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย มีขวด คอยคุ้มกันเนี่ย เจแว่นลงมา เอาละน่าจะปะทะเยอะอยู่งานนี้ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าต้องเจ็บเจ็บแน่ๆ โอเค เฮียเขาน่าจะมอลทอฟได้ใช่ไหม จริงด้วยโอเคแล้วก็จบเทิร์น โอ้ย What เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เจ๊กูหายไปไหนโดนดูดไปมิติไหนแล้วเนี่ย มันโดนดูดไปมิติหรือว่าโดนแดกไปวะ มันคืออะไรไอ้ดำๆไอ้เนี่ยชิบหายแล้วกู มาถึงก็เสียคนไปก่อนเลย อย่างนั้นเหรอ จะร้อง มหาซัพพาย <laughs> ได้อย่างอื่นแทนได้ศพแล้วได้ศพหนึ่ง โอ้โหเซ็งเลยกูโอ้ my god ไอเราก็ไม่นึกว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ ไอ้ อ๋อมันเป็นวาร์ป แล้ววาร์ปแดงไปโผล่ไหนอ่ะ ไม่นะ มึงอย่าบอกว่ามึงโดนแดกคามิติไปนะ เฮียแล้วไปไม่ได้แล้วด้วย มึงโดนวาร์ปแดงอีก วาร์ปนี้มาโผล่วาร์ปนี้ ชิบหายแล้ว จะไปกันยังไงอะพี่น้อง โอ้ยพี่แว่นกูไม่นะ โดนวาร์ปไปแดกอีกแล้วสินะ จะเดินไม่ได้ด้วยอ่ะ ไม่แย่สัสๆเลย คือวันนี้มันโจมตีไม่ได้นะแต่รู้สึกว่า อันนี้มันโจมตีได้ ขยับมาก่อน โดนแดกไปเรียบร้อยแล้ว นี่มันตัวเรียกพวกกันนะ โอ้ยตีนเต็ม งานนี้ผมอาจจะได้แค่ด่านเดียวผมอาจจะได้รีกันใหม่นะงานนี้เลย ดูจะทรงแล้ว ถ้าไม่รีใหม่ ไอ้นั่นเราก็เขาเรียกไงนะ โอเคเอาผมเคลียร์ตรงนี้ โอ้มันเริ่มมันขยับมาด้วยไหม ไม่ได้ด้วยฮะ โอเค วาบ ซูลู ทำไมเรายังไม่วาบกันเลยเนี่ย ผมมีขวด แล้วมันก็คงไม่โจมตีมั้งไอตัวเนี้ยหรือไม่รู้นะ จบเทิร์น Are you see that? เห็นอะไร เห็นอะไรกัน เห็นอะไรไม่รู้ ไอ้พวกนี้มันก็มาไม่ได้อยู่แล้วนะ เอ้ยเดี๋ยวอันดู กดอันดูตรงไหน โอเคก็จะสด เตรียมไม้ไว้ เจเว่นกูไปไหนเลย กูว่าไม่อยู่ของแท้แล้วไม่น่ารอด แย่แล้ว เจเว่นผมหายไปเลยอ่ะ เอาแล้วเริ่ม ไอ้ข้างหน้านี่ก็มันน่าจะปะทะรถเราแล้ว เบิร์น เผาเลยครับพี่น้อง ต้องเผาแล้วจังหวะนี้ นายช่างครับเทิร์นรถหน่อยถอย 9 1ถอยคนละ9โอเคจบเทิร์น โอ้ ไอ้เหี้ย เกิดอะไรขึ้นวะ What the heck เกิดอะไรขึ้นอ่ะเจ็บ เจ็บทุกคน เหี้ยแล้ว แล้วทุกคนไอ้นี้ก็สตันด้วย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ประเด็นคือมันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหกระเพกทุกคนเลยชิบหาย ไฟก็ไม่ลามนี่หว่า โล่บล็อกทะลุโล่ด้วยนะ ไอ้เหี้ยจุดวาร์ปมันก็วาร์ป วาร์ปไม่หยุดเลย เผาแม่งทุกอย่าง เผาทำลาย จบ turn มาแล้ว นี่มันวาร์ปกันไม่หยุดเลยวะ จะบอกว่าจะไปมันก็ไปได้นะครับ จะเจ็บแบบนี้ไม่คุ้มเลยนะผมควรจะรีใหม่ <laughs> ใจอยากจะรีใหม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเล่นไปก่อนนะครับนะ ไอ้รู้สึกว่าอย่างนี้มันจะออกไม่ได้ใช่ไหม โอเคอย่างน้อยมันออกไม่ได้แต่ผมสงสัยมันโดนอะไรกันนะ คือมันออกไม่ได้มันน่าจะติดหญ้าด้วย แหมอะไรข้างๆมันก็มาอีกนะ เจ็บที่ต้องรู้ ลามเข้าไป เดินมา แม่ตีรถไหม โลบ็อกทำงาน มันแดกกันเองด้วยนะ มันเดินไปไหนกันไม่ได้นะมันก็แดกกันเอง เฮ้ยเดี๋ยวก็อันดูก่อนอันดูก่อน ไม่ได้มันต้องไอ้นี่อย่างเดียว เบิร์นเข้าไป ไม่ จริงๆไม่ควรมาอยู่ตำแหน่งนี้นะจะเป็นไรไปว่าไอ้ดงหญ้าเนี่ย โอเคถือว่าเรียนรู้ไปแล้วกันนะ อันล็อก คนค้นของก็อยู่ตรงนี้ซะด้วย คนค้นอยู่ตรงนี้นะ แย่ละ จัดการสังหาร มีดน่าจะเหลือใช้อีกประมาณกี่ครั้งเนี่ย1 ครั้ง ผมจะลองสู้ไปก่อนนะครับนะไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ย จุด ปืนว่ะ เผา มันแดกกันเองแบบแดกกันยับอะ หรือว่าไอ้ตัวแดงมันจะเป็นตัวระเบิดแบบทำ damage หมู่นะ หรือว่าไม่ใช่อะผมเดาด้วย ผมไปเลยแล้วกัน นะ เสียเจแว่นไป แบบงงๆแบบงงจัดเลยอ่ะ แล้วก็โอ้โหเจ็บกันทุกคนเลย แบบงงจัดเลย คนหายแบบวาร์ปหายไปเลย โอ้เจ็บกระเพก โอ้เจ็บขา ก็นะมิสยูเราเสียเอเดลไปนะ ใช่ไหม แบบหายไปเลยแบบหายไปเลย ไอ้ฮุบไอ้นี่ความหวังอะไร หวังว่าคุณไม่ดูแมปต่อไป จะ งั้นผมไป เบรกก่อนตรงนี้กันแล้วกัน จะแบบเพื่อนแบบมึงว้าไปเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปงี้ เอาเลยถือว่าไม่เป็นไรนะผิดพลาดเอง ก็ไม่รู้ว่าไอ้แดงๆนั่นมันเป็นไอ้นั่นนะ โอเคมา resupply กันหน่อย ลุงนี้มี flare แล้ว ตัวนี้ โอเค ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย โอเคมีขวด ค้นของเก่ง ไอ้นี้มันไม่ต้องไอ้นี่ไงครับมันแบบฟรีนะไม่มีศัตรูไม่มีอะไรค้น เขียววิทยุเจริญละมึง เอามาแทนมีดแล้วกัน เพราะมีดมันไม่น่าจะทำอะไรได้ มีน้ำมันว่ะ เห็นที่นายช่างต้องลุยงานแล้วครับ เป็นหมอแล้วกัน รู้สึกว่ามันจะมีใครนะที่มีความสามารถในการที่จะแบบ ใช่ไหม นางจริงๆมันไม่ต้องใช้ action ในด่านนี้นี่หว่า มีตรงไหนที่คนมั่งอันนี้เผาได้ มีของคนแค่นี้ จะไปนายช่างลงจากรถ Healing เชฟเชฟ อ๋อ healing ไป heal เรียบร้อยโอเค ก็ จัดการเรื่องน้ำมัน นะครับ นอกจากนี้นายช่างนี่มาต่อเลย นายช่างต้อง ตืดๆไปด้วย Turn on <laughs> มีวิทยุมีข้อมูลอะไรไหม นายช่างไม่มีข้อมูลอะไรเลยล่ะ ฟิลอัพไป แต่รู้สึกว่ามันเหมือนน่าจะใช้ไว้ล่อได้หรอมั้งผมคิดว่านะ โอเคกลับเข้าไปมันไม่มีอะไรให้คนแล้ว เดี๋ยวผมกดผิด วิทยุน่าจะใช้ล่อไอ้พวกใช้เสียงล่อได้หรือมั้งผมคิดว่า นี่ก็เดานะ ไป เอ้ยโอ้โหลืมไม้ไม่เห็นไม้โอ้ตายแล้วอดเลย weapon ผมไม่เห็นไม้ โอ้เสียดายว่ะ โอเคเรามีน้ำมัน8เราไปตรงนี้จุดชมวิวได้เราไปตรงนี้เราไป truck ได้ resupply ได้ นะครับ เอาวะ อย่าไปบุกตรงไหนดีวะเนี่ย ไปอย่างนี้ก็ได้น้ำมันเพิ่มเติม ผมอยากไป map ก่อนละแล้วค่อยไปร้านปั๊มน้ำมัน นะครับ เรียกว่า อันนี้ไปเร็วนิดนึงนะผมไม่รู้ว่าคลิปกี่นาทีแล้วนะอันนี้2ด่านแล้ว แต่คิดว่าไอ้ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่ไม่น่าจะสู้เยอะนะ ว้าวอะไรวะนั่นนะ Discovery Mountain Landmark มันคืออะไร เฮียเอเรียนตัดจัด ก่อนอื่น Unlock ก่อน ไม่มีเทิร์นใช่ไหม เฮ้ย เราไฟล์ Mark Map โอเคแล้วก็ search ของ เย้ Axe โจ เร็วขวานมันชื่ออะไรวะ Axe ว่ะ แล้วไอ้ที่ข้างบนนี่มันคืออะไรวะเนี่ย นี่มัน ขวานว้ามันมีขวานพังหรือเปล่านะ เฮ้ยไม่ใช่ผมกดผิดคน Unlock ของเต็มเลย แล้วก็ search ไป มองหาเลยไม่เห็นเลย มุมมันไม่โคตรจะไม่ได้ มีไอ้นี่ไม่ใช้เพราะรถเรามีแล้ว มี มันไม่สามารถกดปุ่มอะไรได้ มันหมุนไม่ได้อะ ผมเลยดู โดยสิ่งรอบโดยรวมไม่ได้ เดี๋ยวผมก็กวาดเมาส์เอาแล้วกัน โอเค ปัญหาคือ คนดูกล้องกูบาดเจ็บชิบหายไววอดเลย ไปอ่านไป มืดก็มืด Honest Honest แปลว่าอะไรวะ คำมันคุ้นๆนะFor claim the staff on มาแล้วก็ go to the โอเค อันนี้เหมือนกันป่ะ แต่ได้ขวานมาก็โอเคแล้ว โอเคกูสตามตรงเอ็กเขา เอ็กคราวช์คราวช์ โอเค ไม่แบด เฮ้ยเรา search หมดทุกอย่างไหม ตรงนี้เผาได้แต่เผาไปทำไมไอ้ข้างบนนี่คืออะไรเอ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไร อ๋อสิ่งที่เล็กๆที่เรียกว่าการเผา ไม่มีแล้วนะครับนะ รู้สึกว่าเราจะมีอุปกรณ์ที่เป็นขวด นี่กันเอาขวดไปถือนั้นเหลือ4คนแล้วนะ ทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับนะก็ เพนเอ็นที่หมดเลย เจ็บ ไอ้เหี้ยเจ๊กูหายแบบหายไปเลยหายไปเลยแบบวุ๊บ เข้าวาร์ปผิดชีวิตเปลี่ยน ไปโดนทิ้งตรงไหนไม่รู้นะครับ <laughs> งงแบบไม่ได้ทำอะไรลงมาก็วุ๊บหายไปเลย นะ ไอ้ part เรียกว่า part นี้แบบคนหายแบบงงๆนะอยู่ดีๆก็หายนะครับ โอเคน่าจะ3ด่านแล้วไว้เดี๋ยวผม optimize กันนิดนึงนะครับเรามีมือปืนนะครับเป็นพี่แว่นนะโคตรเท่เลยนะมือปืนยิงผมไม่แน่ใจว่ายิงได้กี่นัดนะ นายช่างเราถือขวดด้วยนะครับนะ ใช้ฮิวไปแล้วนะครับนะ <laughs> แย่ว่ะ part หน้าผมอาจจะต้องไปแวะปั๊มน้ำมันสัก2ปั๊มเลยนะครับไอ้ supply ผมว่าไม่น่าจะรีแล้วอุปกรณ์น่าจะครบแล้วครับมีขวานก็พอเป็นตัวแท้งได้อยู่นะ โอเค part นี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวกลัวคลิปมันยาวมากนะครับนะก็ถึงเวลาสมควรครับกดผมช่างจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกด like subscribe นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพเองครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาดปิดปากปิดจมูกเวลาออกไปไหนครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมช่างจีครับกราบสวัสดีครับไปแล้ว
Gonna try again, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.